เอาละไว้เอาละว่ากับพี่น้องชาวเรือมาดูสิว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาไม่หลีไม่หลอไม่ท้อไม่เทไม่เหลียวไม่แหลไม่เทแก่หูต่อผ่อนไม่ผ่อนไม่มีการจับยั้งจับใจมีตัวมาใส่กันมาบนละเถิงเลยทีเดียวเหลือทั้งสองลำลอยแล้วเลี้ยวปิวแล้วล่องมาเลยทีเดียวเหมือนกับรถอยู่ลำแผนผีน้องเลยเริ่มกลางปีกลางหางใส่กันมาแล้วเอาละไว้หอคำเจอกับนครเทวีใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวนี้ใส่กันมาที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่หัวชนฝาหน้าชนกำแพงแล้วหัวชนฝาหน้าชนกำแพงไม่มีใครยอมใครเลยจ้า
โอ้โหเรือยังเสมอกันเป๊ะดูว่าใครจะเละใครไม่เละเอาแล้วไม่ธรรมดาพรปู่หอคำก็บอกว่าแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ต้องเดินหน้าอย่างเดียวเพราะเป็นผ่านเจ้าภาพนครเทวีเรือดีจากพี่น้องเมืองสเวนเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้ดูสิว่าการจี้เที่ยวนี้จะทันหรือไม่เอาแล้วใช้มีดจี้ระเบิดจี้ปืนจี้จะอยู่หรือไม่อยู่แล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วกันอยู่ไม่อยู่มาดูกันท่านผู้ชมว่านครเทวีกับพรเจ้าปู่หอคำใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะตอนนี้ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยึดต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเอาละครับนครเทวีเบียดจี้หนีเข้ามาว่ายังไงว่ายังไงพรเจ้าปู่หอคำก้มหน้าก้มตาตั้งพายสายมือเปิดไปเปิดไปนครเทวีนครเทวีพรเจ้าปู่หอคำหูกี่สูสีเบียดหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างยึดต่างคนต่างพายและสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ไม่วันใช่
ครับ
ให้ถามในย่างภาคเฮียสมมุติป่ากินเบ็ดเถอะ
เอาเกิดคนนำ
ซิดหน้าซิดหลัง
เอาคนนำเปล่าเนาะ
เรือในสายเอนะครับพรเจ้าปู่หอคำกับนครเทวี ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขัน ระหว่างพรเจ้าปู่หอคำร่องน้ำแดง พบกับเรือนครเทวีร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ กรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เป็นเรือพรเจ้าปู่หอคำเป็นฝ่ายชนะครับ
เพื่อไม่เสียเวลา เป็นหน้าที่ของเรือสายบีครับ เจ้าปู่เหล็กไหลถูกบรรจุไว้ในร่องน้ำสีแดง เจอเทพพระสุนทรครับร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้แล้วฝากเที่ยวถัดไปด้วยนะครับเพชรภูคำเจอเจ้าแม่ธรรมเนียมเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนำเรือไปจุดปล่อยด้วยขอบคุณครับ มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละไว้กับพี่น้องชาวเรือกำลังจับตามองเป็นกรณีพิเศษกับเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือนี่ที่เป็นธรรมดาพี่นะว่าจะปูเหล็กไหลพี่น้องจากเมืองแพร่จากจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกเริ่มคึกขนองแล้วเพราะว่าวันนี้ต้องมาเจอศึกหนักมาแห่กระดูกชิ้นโตเป็นด่านของอาหารเลยทีเดียวเจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับเทพพระสุนทรพี่น้องจากนู้นเลยครับถูกขุนใจใส่กันมาทีเดียวว่าลำบากเถิงเลยทีเดียวทีเดียวว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้เที่ยวนี้ระวังดีๆนะจ๊ะจะตกรอบนะจะบอกให้
เอาจะตกไปไหนจะตกไปไหนมาดูครับว่ายังไงผอตะปูเด็กไหลกับผอนพระสุนทรขู่ขี่สูสีเบียดกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับหัวกลางไทยเหมือนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบยอมใครก็ไม่ได้ว่าปูเหล็กไหลก็ไม่ยอมผอนพระสุนทรก็ไม่ยอมต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างคิดต่างคนต่างหนีโอ้โหมองด้วยสายตาตอนนี้น้ำแตกระเบิดเถิดเทิงกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงผอนพระสุนทรผอนพระสุนทรเบียดจี้หนีกับเหล็กไหลได้หรือไม่
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกได้ว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานสานเสร็จเข้าฟังว่ายังไงที่แน่ๆตอนนี้ร่องน้ำสีแดงตะแคงสักนี้แล้วเริ่มตะแคงแสงตัวนี้เริ่มถีบตัวนี้มาเจ้าปูเลยไหมเริ่มขยับนี้มาเริ่มขยับนี้มาเทพเทพพระสุธรเริ่มเบียดจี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 มาจีจีจะทันหรือไม่ทันเลยจะทันหรือไม่ทันเลยจีเข้ามาจีเข้ามาจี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 โอ้ยสุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ขันเรือในสายบี ระหว่าง เจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำสีแดงพบกับเทพพระสุนทรร่องน้ำสีน้ำเงิน คณะกรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเจ้าปู่เหล็กไหลเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เรามาดูไม่เสียเวลานะฮะ เป็นหน้าที่ของเพชรภูคำครับร่องน้ำสีแดง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าเรือพี่น้องทางบ้านไผ่บึงนครครับเจ้าแม่ธรรมเนียมครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับวันนี้
เอาละครับหัวดอนเขืองในอุบล โดยมีท่านอาจารย์สุภาพสมานชื่นเป็นผู้จัดการเรือก็ถือว่าเป็นเรือที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเพชรภูคำนั้นได้รองแชมป์ลำดับที่สองเมื่อวันที่หนึ่งที่สนามบ้านตัวเองนะครับวันนั้นมีการถ่ายทอดสดออกสุดเมื่อวานนี้ หล่นอยู่เป็นประเภทถ้วยที่ไม่ได้ซื้อคือถ้วยขอได้ลำดับที่สองนะครับแต่วันนี้ต้องมาเจอกับ เรือดีเรือดังเรือสั่งพี่น้องจากตำบลบึงนคร เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า โดยมีท่านสุภการปานเกิดไอ้หนุ่มหน้ามนคนทกส ให้การดูแลและสนับสนุนอยู่ในขณะนี้
คุณสสสครับขอบคุณมากมายที่ไม่สูบไม่ดื่มไม่เสพนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่เพื่ออนาคตของชุมชนงดขาย งดให้และจำหน่ายนะครับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนี่คือผู้สนับสนุนรายการนะครับคือสสสขอบคุณมากมายครับทีมงานเจ้าปู่เหล็กไหลครับ
โอ้ ดูโฉมหน้าของเจ้าปู่เหล็กไหลก็ไม่ธรรมดาทีเดียว ที่ตามมาติดๆนั้นเป็นหน้าที่ของเทพพระสุนทร ก็ถือว่าสู้กันมาเต็มแรงแล้วครับเมื่อกี้ โอ้โห เรียกว่าเป่าปากกันเลยทีเดียวไม่เป็นไรครับการแข่งขันก็อย่างนี้ฮะ
จะเจอกับหัวหน้าสุภการปานเกิดแม่ จัดให้ครับวันนี้ท่านสุพิษพรหมทาพร้อมด้วยเสี่ยอ้นนะครับสิงห์ล้นน้ำพริกจัดให้ลองโบนด้วยนะครับหลังจากนั้นก็มีสนามบ้านผักกาดหญ้าแล้วก็จะเป็นสนามบ้าน จานเตยนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสี่ก็ที่สนามกุดจงอาง บ้านไผ่แล้วก็เขาวงชนกันสามสนามครับอาจารย์ครับ
ครับผมมีฉลามชนด้วยนะครับ
ฟังสกิดพี่น้องชาวเรือให้ขยับนะฮะถ้าไม่งั้นก็ช้าอยู่นั่นแหละ
นะครับ
อันเลี้ยล่ำนี่ถามว่ากันเกี่เพิ่นขายบ่
นี่ไหม มาแล้วจ้า
เอาเลยพี่น้องครับมาดูทีอยู่นี่ครับมาเป็นหาดาพี่น้องครับไม่มีการพูดจาภาษีบนพิธีจากกระชากแรงแสงมาเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจไม่แบบที่ว่าไม่มีการจับมือเลยทีเดียวหรือเรือเรือเรือสักตั้งสองลำเพชรภูเขาจากอุบลราชธานีเจอเรือจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดจานน้ำเป็นกระดูกหินโตอย่างเรือแถมแม่เทียมแปดเก้าดึงไม่หยุดฉุดไม่หยุดแล้วใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายแล้วเปิดหัวเริ่มสายท้ายแล้วเปิดเพชรภูเขาเริ่มแล้วเริ่มลงแรงแล้วเยี่ยมธรรมเนียมไม่หลีไม่รอเปิดผายหงายมือใส่กันมาแล้วลอกใหญ่แล้ว
อ๋อแล้วจะเปิดผายหงายมือไปไหนเพชรภูคำบอกเจ้าแม่ธรรมเนียมตอนนี้โอ้โหพี่น้องดูในสายตาเป้าบอกว่าหัวกลางแท้เหมือนไม่มีใครยอมใครเจ้าแม่ธรรมเนียมก็ไม่ยอมเพชรภูคำก็ไม่ยอมต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไว้หนึ่งสองสองใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุญจะไปจะปาโอ้โหแบบฝุ่นตลบกบแม่น้ำไม่มีอะไรยอมใครเพชรภูคำเพชรภูคำก็ไม่ยอมเจ้าแม่ธรรมเนียมก็ไม่ยอมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างขอประกาศให้กูหอยปูปลาในแม่ลำเจียงนี้ใครจะออกใต้ใครจะออกขวาเพชรภูคำเพชรภูคำเจ้าแม่ธรรมเนียมมาแล้วเว้ย
เรียกว่าฟ้าสถานดินสะเทือนครับเกิดกันออกมาตั้งแต่ออกทีเดียวน้ำกระชอกออกทางลำคอไม่รีไม่รอขอเป็นหนึ่งเอาแล้วว่ายังไงเจ้าแม่ทำเนียบฉีกตัวหนีขึ้นมาเจ้าแม่ทำเนียบฉีกตัวหนีขึ้นมาเพชรบุคเบียตีเพชรบุคเบียตีเจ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 สุดท้ายก็
ทั่วเข้าเส้นชัย
แม่ เจ้าแม่ธรรมเนียมนี่แผงฤทธิ์แล้ว นะครับ แต่ต้องมาดูผลอย่างเป็นทางร้อยเอ็ดว่ากรรมการนั้นจะตัดสินเป็นอย่างไร ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือในสายบีระหว่างเรือเพชรภูคำร่องน้ำแดงพบกับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าเป็นฝ่ายชนะครับ
มาดูเที่ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับเป็น
ศักดิ์สิทธิ์เอาละครับผู้พิชิตเจ้าแห่งสายน้ำ พี่น้องจากบ้านกระสังท่าตูมสุรินทร์ เรือลำนี้ผ่านการตกแต่งติดประกอบด้วยช่างผลิตเกิดน้อยอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรเป็นคนตกแต่งทำเรือโดยมีท่านประสิทธิ์สุภรักษ์เป็นผู้จัดการเรือนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ได้รองแชมป์ลำดับที่หนึ่งที่สนาม บ้านท่าสามัคคีตำบลเจ้าท่ากำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์วันนั้นพระท่าเสียทีให้กับพญานาคราช วันศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ต้องมาเจอกับ ธิดากระดิ่งทองสาวน้อยร้อยรีราจากหนองขอนครับอาจารย์ครับ
ลี่ล่าดีแท้
บางสนามกับเก่ง
เออ
บางสนามกับบอกเก่ง
เออ
ได้ซ้ำหนึ่ง
บอดิ
และมาลอยลีลา
สังเกตว่าง่ายๆครับ แม่งเลือสิดีปันไหนกระซัง ขันมาเจอเรื่องห้างเฮ็ดเต้ๆใส่กันมาละเออขันเจอเรื่องดีๆก็ระเดิดใส่กัน
ท่านผู้จัดการของเทพอมรินทร์วารีนะครับ ยังไงก็ประสานงานด้วยนะครับกับ
อวิเชียรบุญเนตร ท่านหัวหน้าจอยที่มีหน้าตาละม้าคล้ายคลึงกับกำนันนก
เออ
ได้ยินประกาศแล้ว
ใช่ครับ
มาหาทีมงานผู้บรรยายด้วย
เอาเลยครับโรยตัวลงมาช้าๆเป็นหน้าที่ของ เทพศักดิ์สิทธิ์ครับหลายๆคนบอกว่าเทพศักดิ์สิทธิ์นั้น โอ้เห็นเมื่อไหร่ถือว่าสุดยอดและชัดเจนประเภทฝีพายและตัวเรือ แต่วันนี้เมื่อมาเจอธิดากระดิ่งทอง ถือว่า ธิดากระดิ่งทองไม่ใช่เรือธรรมดาครับ ดูสิว่าของแท้เจอของแท้
ขออนุญาตขอบคุณครับเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าโค้ชแซงทาประจิตนายแน่มากสุดยอดสุดยอดเมื่ออาจารย์ไปไม่เห็นเด้อเมื่ออาจารย์มาไปไม่เห็นโอ้
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดวันที่สามสิบเอ็ดลงบ้านหน้าเอาเครื่องหนึ่งไปลงมาทางกลางไปอย่างละแซง
ก็ถือว่าสุดยอดครับโค้ชแสงปีนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
นำทีมได้ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะฮะ ก็โดยท่านผู้จัดการ เรือแล้วครับท่านสุภการปานเกิดนะฮะเป็นผู้จัดการเรือนะครับ เอา